ค่ะวันนี้จะมาแชร์สูตรอาหารนะคะ จะทำแกงคั่วหน่อไม้ดองนะคะ ใส่ปลาม้อนะคะ นี่นะคะ หน้าตาปลาม้อ มันจะคล้ายๆปลาดุกนะคะ ต้องระวังตรงพวกนี้นะคะ มันจะมีแหลมๆทิ่มทิ่มนะคะ แต่บังเอิญเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้องเขาเอามาฝากนะคะ ก็ออก ออกเรือแล้วก็เอาปลาม้อมานะคะ หน้าตาเหมือนปลาดุกมากเลย นะคะ เขาบอกทำคล้ายๆกับปลาดุกนะคะ ปลาหมอ เขาก็เรียกกันปลาหมอ ไอ้หมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกงคั่วหน่อไม้ดองนะคะ กับปลาหมอกันนะคะ นี่ก็หั่นปลาหมอเป็นชิ้นๆนะคะ ตามชอบ ค่ะ หน่อไม้ดองตัวนี้แม่ขุนทองก็ต้ม ต้มเอาน้ำออกสัก สามสี่ รอบนะคะ ต้มให้มัน ให้กลิ่นมันน้อยลงนะคะ ไม้ดอง ค่ะ แล้วก็เตรียมพริกแกงนะคะ ใบโหระพานะคะ พริกโดดนะคะ ตัวนี้จะใส่ไปเฉยๆนะคะ ชอบทานเผ็ดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรส ค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำแกงกันเลยนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ นิดนึง เปิดไฟนะคะ พริกแกงลงไปนะคะ พริกแกงคั่วนะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะใส่หางกะทิลงไปนะคะ ให้น้ำมันพอขลุกขลิกนิดนึง เดี๋ยวให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ เราใส่ปลาลงไปแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ใส่ไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ ทยอยใส่ไป ปลาก็สุกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงรสนะคะ ค่ะ ปลาสุกแล้วนะคะ เราปรุงรสได้เลยนะคะ ชิมรสเอานะคะ ตามชอบ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไป เราจะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะราดหัวกะทิที่เหลือลงไปนะคะ แม่ขุนทองใช้หัวกะทิทั้งหมด สามร้อย กรัมนะคะ หางกะทิสัก สองร้อย กรัมนะคะ ก็เอาที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกไปนะคะ ลืมบอกตอนแรก หอมๆนิดนึง ปิดเตาเลยค่ะ หน่อไม้ดองใส่ปลาม้อนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ